เอาละครับผมสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับนี่ก็ ไม่ต้องสงสัยนะที่ผมมาอยู่หน้าแบบนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะผมนะตามชื่อคลิปเลยคือ ผมจะมาสอน ทำโค้ดนะครับผมนะมีคนถามมาเยอะนะสำหรับคนที่รู้แล้วก็รู้ไปนะครับแต่ว่าคลิปนี้จะมาสอนคนที่ยังไม่รู้ว่าเขามีคนมาถามที่เพจเยอะอันดับแรก เลยนะไปโหลด mod ตัวนี้มานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูไปโหลด mod ตัวนี้มา นี่เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมนะ mod ตัวนี้ เนี่ยกดดาวน์โหลดเนี่ยนะครับผมเครดิตนี่อันนี้เป็น mod ต่างประเทศนะ เป็น mod โคลนนะครับนี่ก็ โคลนก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะไปโหลดมาให้เรียบร้อยคลิปกูจะติดเหลืองหรือเปล่าวะเนี่ย ไปโหลด mod มาให้เรียบร้อยนะทุกคนนะเสร็จแล้วก็ ไป ทำการเดี๋ยวปิดนี้ก่อน ไม่ใช่กล้องเลยบ้า <laughs> แล้วทำการโหลดเราก็ลง mod ให้เรียบร้อยนะใครลงเป็นก็ลงไปเลยนะครับใครลงไม่เป็นก็นั่นแหละก็โหลด mod มาแล้วจากนั้นก็ มาที่ map ได้เลยครับแล้วก็มาติ๊ก ตัวนี้นี่ตัว R นี่ตัวนี้นะครับผมนะติ๊กมาแล้วผมแล้วก็เอารถบรรทุกมาด้วยนะครับผมนะติ๊กมาแล้วกดเริ่มสตาร์ทเกมมันเลย นะครับก็คนที่รู้แล้วก็รู้ไปเลยนะแต่ใครยังไม่รู้ก็ ดูคลิปนี้ได้เพราะว่ามีคนถามมาเยอะนะถามผมเนี่ยนะ <laughs> ทำ mod ทำโคลนยังไงนะครับผมนะก็เดี๋ยวมาสอนในคลิปนี้เลยละกันนะครับผมนะนี่ นะครับโอเคไปเข้าไปเลยนะครับผม เร็วๆเดี๋ยวลูกพี่ ช้าจังเลยนะ นะครับผมกดเริ่มเกมไป นะครับผมเสร็จแล้วก็ อันดับแรก เรา ทำกดตัว P ขึ้นมา ซื้อดินก่อนนะครับผมนะดินมันจะอยู่ที่ตรง อันนี้อันรูปกระบะเนี่ยแล้วก็เลื่อนมารูปรถถังเนี่ย นะผมเนี่ยรถถังนะทุกคนนะปึ๊บเลื่อนมาสุดท้ายเลยจวดเลื่อนลูกกิ้งเมามาจุดเลยจุดไปเลยนะแล้วก็อันตัวนี้นี่มันจะมีอันสองตัวนี้ขึ้นมา เราซื้อมาทั้งสองตัวเลยนะครับซื้อมาเลยอันนี้หาพื้นที่วาง หาพื้นที่วางให้ได้อันดับแรกต้องซื้อที่ก่อนนะซื้อที่นะถึงจะวางได้ เดี๋ยวผมหาที่โอ้โหกูซื้อหมดเลยนี่วะไอ้บ้าเอ้ย ผมซื้อหมดแล้วผมซื้อหมดแล้วนะครับทุกคนครับโอเคเราก็วางได้เลย นะครับ หาพื้นที่วางได้เลยนะผมจะเอาวางไว้นะเอาไว้วางไว้ตรงนี้นะครับผม นี่รอมันหมุนก่อนปึ๊บ ปึ๊บนี่วางไปเลยเสร็จแล้วนะครับวางไปเลย จากนั้นก็ ปิดไปเลยจากนั้นก็มาซื้อตัวนี้ซื้อตัวถังนี้นี่เป็นถังน้ำนะทุกคนนะถังน้ำซื้อตัวนี้ ปึ๊บ ซื้อไปนะครับผมมันก็จะไปอยู่ที่บ้านเรานะครับนี่มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ซื้อถังน้ำอีก ซื้อที่เติมน้ำนะทุกคนนะก็ที่เติมน้ำมันจะอยู่อันรูปบ้านนะรูปบ้านมาที่รูปบ้านแล้วก็อันที่สอง นี่มันจะเป็นตัวนี้นะจะเป็นตัวนี้ตัวนี้นะตัวนี้เนี่ยอันสุดท้ายเนี่ยนะ อันนี้นะ ครับแล้วก็วางตรงนี้ไปเลย วางข้างๆกันวางตรงไหนก็ได้ครับ วางข้างๆกันเลยรอกล้องมันหมุนก่อน ปึ๊บโอเคนี่ประมาณนี้ครับผมนะ จากนั้นก็ ไปซื้อรถดำ โอ้โหกูซื้ออย่างเดียว <laughs> โอ้โหซื้ออย่างเดียวครับอย่างนั้นก็ซื้อรถดำครับเอารถดำเราอยู่ไหนวะไม่ได้ติ๊กมาเหรอเนี่ย โอ้โหผมไม่ได้ติ๊กมาเหรอเนี่ยโอ้ ผมไม่ได้ติ๊กมาเหรอเนี่ย เดี๋ยวผมไปติ๊กรถแป๊บหนึ่งครับทุกคนครับโอ้โห นี่ครับผมนะครับนะจากนั้นก็ ทำการซื้อรถดำรถอะไรก็ได้นะที่มันบรรทุกดินได้นะทุกคนนะนี่รถอะไรก็ได้นะที่มันบรรทุกดินได้นะครับนะจากนั้นก็เอารถขึ้นรถดำไปเลย นี่อันดับแรกนะขึ้นรถดำไปเลย ปื โอ้ถ้าเดินหน้ามันจะแค่10เองเหรอถ้าถอยหลังมันจะได้20เหรอ อู้ถอยหลังได้เยอะอยู่นะ โอ้ผมถอยหลังดีกว่านะครับทุกคนนะ ในคลิปนี้ผมจะใช้นี้นะทุกคนนะผมจะใช้ เดี๋ยวสวิงก่อนผมจะใช้รถดำนะทุกคนในการบังคับวันนี้นะครับโอ้โหดูแม่งบังคับอย่างยากเลยนะครับ บังคับยากมากครับทุกคน นะครับวันนี้ผมจะใช้รถดำตีนตะขาบนะทุกคนเป็น dumper นะครับผม dumper เปอร์ dumper นะครับผมนี่ต้องพ่อหนุ่มคนนี้นะผม ต้องพ่อหนุ่มคนนี้เลยนะครับ เอ้ยเดี๋ยวกูสวิงทำไมวะเนี่ย อ๋อมันเลี้ยวไม่ได้มันต้อง ใช้ตัวนี้โอเคแล้วก็เอารถดำเนี่ยไปใส่ดินที่เราอันนี้เลยที่เราเทไว้เลย อุ้ยขับยากยิ่งหายเลยว่ะทุกคน มันขับยากมากครับทุกคน ขับยากมากครับโอ้ เฮ้ยมันขับยากจริงนะเนี่ย เวแล้ว <laughs> ขับยากมากเลยโอ้ ว้า เฮ้ยขับยากจริงนะเนี่ยอันนี้ยอมรับครับ ทุกคน อันนี้มันขับยากจริงนะเนี่ย ดูมันจะเลี้ยวอย่างเดียวเลยแม่งเอ้ยบ้า ขับยากจริงครับโอ้เดี๋ยวผมต้องใช้จอยตัวนี้ละ มาครับผมเดี๋ยวเราเปิดประตูก่อนละเดี๋ยวอันดับแรกต้องเปิดประตูก่อนนะถึงจะออกได้นะครับ แต่ตอนนี้กูติดแล้วครับติดแล้วครับติดแล้วครับตอนนี้ติดแล้วครับโอ้โห อันนี้ความโง่ก็กดข้ามได้นะทุกคนนะ โอเคเปิดประตูก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็มา ไปแล้วผม เปิดเอ้ยเดี๋ยวผมตั้งอันนี้ไว้นี่หว่าตั้งดับเครื่องไว้นี่หว่า ไปครับเดี๋ยวเราเดินทางไปที่นั้นเลยครับทุกคนครับ เดินทางไปที่เราเอาดินตัวดินวางไว้อะทุกคนนะ โอเคครับผมก็เดินทางไปเลยนะครับ เปิด อันนี้คือความเร็วสูงสุดนะเนี่ยทุกคนความเร็วสูงสุดแล้วนะครับ ไปกันเลยไปเลยไปเลยนะครับผมนะ ความเร็วสูงสุดได้เท่านี้แหละ <laughs> ให้ตายเถอะโอ้ อันนี้20นะเนี่ยความเร็ว20นะครับ เมื่อมีถังดับเพลิงแล้วเอ้ยเดี๋ยว มันต้องเข้าไปประตูนี้ดิ โอ้เดี๋ยวผมเปิดประตูก่อน เปิดประตูเอ๊ะ นี่จากนั้นก็เข้าไปเลยครับทุกคนครับ นี่ครับเข้าไปเอารถมาจอดนะครับเอารถมาจอดตรงนี้นะครับผมเอารถมาจอดตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม ปึ๊บนี่เห็นไหมแล้วจากนั้นกดตัว R ครับกดตัว R นะนี่กดตัว R มันก็จะขึ้นให้สตาร์ทนะเราก็กดสตาร์ทไปเลยแล้วก็รอให้ดินมันเต็มกระบะนะทุกคนนะนี่นะผม ปึ๊บดินเต็มกระบะเรียบร้อยแล้วเราก็กลับได้เลยครับปึ๊บกลับได้เลยจากนั้นก็เราต้องการที่จะเอาโคลนไปเทที่ไหน นะครับผมต้องการที่จะเอาโคลนไปเทที่ไหน ก็ขับรถดัมเนี่ยไปเทได้เลยครับนะเดี๋ยวผมจะเอามาเทตรงนี้นะครับทุกคนครับนี่ เทตรงนี้นะครับนี่ นะครับผมจะเทถนนตรงนี้สมมุติว่าผมจะเทตรงถนนตรงนี้นะครับผมนะ เทดีไหมเนี่ยกูไปเทในนาดีกว่า <laughs> เทในพื้นนาดีกว่าว่ะ นะครับ แต่ถ้าเราไม่เทอ่ะคือฝนตกมันก็จะจมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเร่งให้ฝนตกให้ดูนะ ถ้าเราไม่เทนะฝนตกมันก็จะจมให้เลยนะครับ เนี่ยครับก็ เทตรงนี้เลยนะครับอันนี้คือวิธีแรกนะสำหรับการทำโคลนนะทุกคนนะอันนี้เป็นโคลนแบบเห็นได้ชัดเลย ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับ ปึ๊บนี่เราก็เทโรยๆไปแล้วผมนะเทโรยๆไปเลย สมมุติว่าผมเทเท่านี้ผมเทเท่านี้นะทุกคนครับสมมุติว่าผมเทเท่านี้ จากนั้นก็ขั้นตอนต่อไป ให้ซื้อ รถไถนะครับที่มันลากพ่วงได้นะทุกคนนะ จากนั้นก็ให้ซื้อรถไถที่มันลากพ่วงได้เดี๋ยวผมไปกลับบ้านก่อน นี่ สมมุติว่าผมจะเอารถไถคันนี้ ซื้อรถไถที่มันลากพ่วงได้ประมาณนั้นนะครับผมนะประมาณนั้นนะครับ จากนั้นเราก็มาลากเอาตัวนี้ที่เราซื้อนะครับ ใครไม่เข้าใจก็โอ้โหง่ายซะเหลือเกินไม่เข้าใจได้ไงวะเนี่ย ถ้าไม่เข้าใจก็เอาคอไปงัดหีหมาตายซะ <laughs> นะครับผมจำคำครูที่ครูสอนได้ไหมครูชอบพูดคำนี้ครับถ้าไม่เข้าใจก็เอาคอไปงัดหีหมาตายซะ <laughs> เดี๋ยวลืมเลี้ยวโอ้โห ถอยครับผมถอยนะจากนั้นก็วิ่งไปที่โคลนที่เราวางน้ำไว้นะครับอันนี้เราจะไปใส่น้ำนะขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะไปใส่น้ำนะทุกคนนะ เราก็วิ่งไปได้เลยนะครับผมนะ วิ่งไปได้เลยวิ่งไปได้เลยนะครับผมโอเคนะครับ ตืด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  ตืดตืดตืด นี่ครับผมจากนั้นก็เอารถน้ำเนี่ยรถน้ำนะ ไม่ไอต้องเอารถที่เป็นมอดเท่านั้นนะครับ รถน้ำเนี่ยมาจอดตรงนี้มาจอดตรงนี้ปุ๊บจอดเอียกตรงนี้กดตัว R นะครับผมกดตัว R นี่น้ำมันก็จะขึ้นข้างหลอดข้างล่างนี่นะผมนะ เราไม่ต้องเอาไปเต็มก็ได้เอาพอประมาณนะผมพอประมาณ พอแล้วพอแล้วพอแล้วขี้เกียจเอาเยอะนะครับทุกคน <laughs> มันเท่านี้มันก็ได้เยอะอยู่แล้วนะครับโอเคเท่านี้มันก็พอนะครับเดี๋ยวผมเปิดประตูก่อนแล้วกันนะครับ แอดนี่ไปไปจากนั้นก็มาที่ตรงที่โคลนที่เราเทไว้นะทุกคนครับนี่ จากนั้น โคลนที่เราเทไว้อู้เดี๋ยวติดแล้วติดแล้วเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขับมาใหม่ขับมาใหม่นี่ครับมาตรงนี้เลยครับผมจากนั้นก็จอดตรงนี้ปุ๊บนี่จอดทับไปเลยนะ จากนั้นให้กด Ctrl I นะครับ Ctrl I นะทุกคนนะ Ctrl I บนคีย์บอร์ดนะครับ ปุ๊บให้น้ำมันพุ่งออกปุ๊บพุ่งออกนิดนึงแล้วก็ขยับรถไปอีกนิดนึง ปุ๊บแล้วกด Ctrl I อีกปุ๊บนี่เห็นไหม อันนี้คือเท่าที่ผมเข้าใจนะทุกคนนะ <laughs> คือเพราะว่าคนไทยส่วนมาก ผมยังไม่เคยเห็นเขาสอนนะทุกคน นี่อันนี้เป็น mod ต่างประเทศนะทุกคนนะ ที่เขาแจกกันนะครับ กด Ctrl I นะทุกคนนะ Ctrl I บนคีย์บอร์ดอะนะครับ มึงถ้าใครไม่รู้จัก Ctrl I ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงละ <laughs> กด Ctrl I นะครับทุกคนCtrl I นะครับกดย้ายไปเรื่อยๆเลยนะครับ หรือจะกด Ctrl I แล้วก็ ปื้แล้วก็เดินไปด้วยก็ได้นะครับนี่กดเดินไปด้วยก็ได้นะครับปื้มันอาจจะยากนิดนึงนะทุกคนนะอาจจะยากมากนะครับ ให้กด Ctrl I นะเพื่อที่มันจะได้เป็นโคลนนะครับนี่มันจะได้เป็นโคลน นะครับมันจะได้เป็นโคลนเอากูจะกดลงทำไมวะเนี่ยมันจะได้เป็นโคลนแบบนี้ครับสวยๆเนี่ยมันจะได้เป็นโคลน คือเราต้องการไปเทที่ไหนเราก็เอาดินตัวนี้ไปเทที่นั้นแล้วก็เอาน้ำเนี่ยไปเทไว้นี่เห็นไหมเป็นโคลนแล้วเห็นไหมรถจมแล้วเห็นไหมนี่ ครับรถจมแล้วนะครับนี่รถจมแล้วรถไถไปไม่ได้เลยนั่นเห็นไหมมันก็จะเป็นโคลนแล้วนะครับนี่ เห็นไหมนี่เห็นไหมไปเลยครับผม ปึ๊บปึ๊บนี่เห็นไหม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 ประมาณนี้นะครับผมนะ นี่แหละประมาณนี้นะครับใครอยากไปทำตรงไหนก็ไปทำได้เลย เดี๋ยวเราจะลองเอานี้ไปอันนี้แค่นี้นะครับทุกคน อันนี้มีแค่นี้นะครับสำหรับโคลนมีแค่นี้เดี๋ยวเราจะลองเอารถไถไปรถดำตีนตะขาบไปลุยโคลนดูนะครับ นี่เห็นไหมโอ้ ได้ไหมลุยได้ไหมลุยได้ว่ะลุยได้ว่ะ ลุยได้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  นะครับทุกคนเราสามารถเอาดินเทอีกก็ได้นะครับนี่ ลุยได้ครับผมนะลุยได้นะครับโอ้ยเทไม่ได้แล้วว่ะ เนียบโอ้โหเนียบลุยได้ครับ ลุยโคลนนะครับ เนียบตรงนี้ก็เป็นโคลนเรียบร้อยแล้วนะเนี่ยเป็นโคลนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คืออยากเอาดินไปเทตรงไหนก็สามารถไปเทได้เลยแล้วกันนะทุกคน แล้วก็อีกวิธีหนึ่ง จะเป็นการให้ฝนตกครับทุกคน ก็นี่ครับก็ลุยโคลนได้สบายเลยนะทุกคนนะ นี่ครับวิธีทำโคลนก็ประมาณนี้ครับ อันนี้วิธีแรกนะครับทำแบบนี้นะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือทำให้ฝนตกก็คือ จะลงมอดเปลี่ยนสภาพอากาศหรือจะทำอะไรก็ได้ครับแต่ว่าถ้าไม่มีมอดเปลี่ยนสภาพอากาศคือผมไม่มีนะ <laughs> ผมไม่ลงครับทุกคนนะมันทำยากก็คือมันเร่งเวลาตรงนี้ให้เป็น 120x นะครับทุกคนเวลามันก็จะเร่งเร็วๆไปนะครับแล้วก็รอสภาพอากาศข้างบนให้มันเป็นฝนตกนะครับทุกคนนะครับนี่นะครับผมเดี๋ยวรอฝนตกเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีครับผม แล้วฝนก็ตกนี่ นะผมอีกวิธีหนึ่งก็คือรอฝนตกแบบนี้นะครับทุกคนครับนี่บรรยากาศครึ้มๆเลยนะครับผม เรามาลองขับรถดูนะครับว่ามันจะ คือถ้าฝนตกอ่ะในที่นามันจะเละ นะมันจะ ไปไม่ได้เลยอ่ะนะครับผมอันนี้รถตีนตะขาบนี่น่าจะไปได้มั้งโอ้โหสบายเลยทุกคน โอ้โหสบายเลยเนี่ยดูดิรถตีนตะขาบอ่ะ ไอ้ทำไมมันเด้งดึงดึงอย่างนี้วะ <laughs> รถตีนตะขาบนี่ไปสบายเลยครับทุกคนครับโอ้โหดูดิ ไปแบบสบายมากครับโอ้โหนี่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันจะเป็นโคลนเลยครับมันจะโหลมแบบนี้เลยนะเนี่ยอันนี้คือถ้าเป็นอันนี้นะถ้าฝนมันตกนะครับ ก็คือ ถ้าฝนมันตกอ่ะถ้าไม่มีโคลน ไม่มีดินที่เรามาเทมันก็ไปได้นะครับไอ้มันก็เป็นโคลนได้ นะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มันก็จะเป็นโคลนนะมันก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะโหลมนะเดี๋ยวเราไปลองกับรถไถดูนะครับรถไถนี่แทบจะไปไม่ได้เลยแหละ <laughs> ดูดินะครับผมนะ รถไถแทบจะวิ่งไม่ได้นะทุกคนนะคอยดูผมจะขับไปดู ดูมันจะโหลมอย่างเงี้ยอุ้ยอันนี้ถือว่าแรงนะเนี่ยอู้ อันนี้ถือว่าแรงนะเนี่ยโอ้ โหแรงชิบหายเลย อันนี้คือแรงมากเลยครับนี่โอ้ดูดิ โอ้แม่งแรงชิบหายเลย แรงกว่าคูโบต้าเลยอีก อู้แรงมากนะครับนี่อันนี้ถือว่าแรงมากอันนี้มันจะหล่มเลยครับนี่เห็นไหมถ้าเป็นโคลนนะครับ ถ้ารถไม่แรงมันก็ไปไม่ได้เลยนะทุกคนอันนี้ถือว่าแรงมากเลยนะครับนี่ โอ้ดูดิดูดิอันนี้คือรอฝนตกคือถ้าไม่มีโคลนมันก็จะไป ถ้า กรณีนี้นี่มันจะไม่มีรูปโคลนแบบนี้นะครับนี่ มันจะมองไม่เห็นโคลนนะแต่ว่ามันจะโหล่มไปเฉยๆนะครับไหนเห็นไหมติดแล้วเห็นไหม ติดแล้วติดแล้ว <laughs> อันนี้มันติดเนินนะไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ ปึ๊บไหนดินก็ออกแล้วอ่ะโอเคครับผม สำหรับโคลนก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะก็ถ้าใครชอบก็เดี๋ยวไปทำตามกันได้นะทุกคนนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะผมนะ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับคนลองไปทำดูก็ได้นะครับก็มันดีเหมือนกันนะครับนะถ้าทำไม่ได้ยังไงก็ ไม่รู้จะพูดยังไงครับ <laughs> ก็ทำง่ายๆครับไม่รู้ไม่แน่ใจว่าไม่มันไม่มีตรงไหนที่ยากหรอกนะครับทุกคนนะถ้าตั้งใจฟังนะครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายทุกคนนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับ